เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำไมใบหน้าของคนเราค่ะต้องทำหลายๆหัตถการร่วมกันค่ะเริ่มต้นนะคะใบหน้าของคนเราค่ะจะประกอบไปด้วยหลายชั้น layer ด้วยกันค่ะรวมถึงชั้นของกระดูกเลยนะคะที่ลึกที่สุดค่ะชั้นกระดูกนะคะเป็นชั้นที่เรียกว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นค่ะกระดูกก็จะเกิดการบางตัวลงนะคะรวมถึงชั้นกระดูกนั้นมีเส้นเอ็น ligament อยู่มากมายดังนั้นหมอเกรซจะทำการใช้ฟิลเลอร์นะคะในการเติมเต็ม bone resorption แล้วก็นำไปยกพยุงในตำแหน่งเอ็นต่างๆค่ะจะเป็นชั้นของ muscle นะคะ muscle นะคะก็จะเป็นลักษณะของการที่เราต้องฉีดโบท็อกนะคะในการคลายกล้ามเนื้อค่ะเพราะเวลาที่เราแสดงสีหน้าต่างๆเนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อค่ะเกิดการหดเกร็งตัวนะคะจึงเกิดเป็นริ้วรอยได้ง่ายค่ะชั้น deep fat หรือชั้นของไขมันชั้นลึกนะคะเช่นตามตำแหน่งของตรงบริเวณของใต้ตาของเราก็มีชั้น deep fat ที่ชื่อว่าซูปด้วยเช่นกันค่ะจึงเป็นที่มาค่ะว่าเวลาที่ไขมันตรงชั้นลึกเราหายไปนะคะจะทำให้เราเกิดเป็นร่องใต้ตาเกิดขึ้น Connective tissue ค่ะเป็นชั้นที่มีคอลลาเจนชั้นผิวอยู่นะคะเวลาที่เราอายุมากขึ้นค่ะคอลลาเจนเสื่อมตัวลงนะคะก็ทำให้ผิวของเราค่ะมีความยืดหยุ่นตัวที่น้อยลงค่ะชั้นของ superficial fat นะคะซึ่งชั้นนี้ค่ะเวลาที่เราอายุมากขึ้นเขาจะฟอร์มตัวมากขึ้นดังนั้นจะเป็นที่มาค่ะว่าเวลาที่เราอายุมากขึ้นเราจะเห็นตำแหน่ง fat ตรงบริเวณของใบหน้าเนี่ยมีกระเปาะตามตำแหน่งต่างๆนั่นเองค่ะซึ่งตำแหน่งนี้นะคะสามารถรักษาด้วยการใช้เครื่องนะคะในการกลุ่มยกกระชับในการสลายไขมันหรือเป็นกลุ่มในการฉีดนะคะของตัวเจ้าตัวของสลายไขมันด้วยได้เช่นกันค่ะต่อไปชั้นสุดท้ายนะคะคือเป็นชั้นผิวหนังของคนเรานั่นเองค่ะชั้นผิวหนังของคนเรานะคะเวลาที่เราอายุมากขึ้นค่ะคอลลาเจนก็จะเสื่อมไปตามกาลเวลาดังนั้นนะคะจึงเกิดเป็นที่มาของการที่เกิดเม็ดสีต่างๆที่ผิดปกติสองคือเป็นที่มาของการเกิด fine line หรือเส้นตรงบริเวณของตามตำแหน่งของผิวนั่นเองค่ะ